สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ TheTwo Channel นะครับ มาอัปเดตสถานการณ์ของลิเวอร์พูลกันบ้างนะครับ หลังจากที่ Here we go เป็นที่เรียบร้อยสำหรับตัวของ จิโอวานนี่ เลโอนี่นักเตะกองหลังดาวรุ่งสัญชาติอิตาลีนะครับของ ลิเวอร์พูลที่คว้าตัวมาร่วมทีม ก็เดี๋ยวคงรอแหละในเรื่องของการเซ็นสัญญาการตรวจร่างกายแล้วก็ชูเสื้อและอาจจะมีวิดีโอคลิปเปิดตัวอะไรก็ว่ากันไป สัญญาณที่ดีของลิเวอร์พูลนะครับ ผมว่าก่อนหน้านี้ ที่หลายๆเกมในช่วง Pre-season ที่ผ่านมาเราจะเห็นอย่างหนึ่งก็คือกองหลังของลิเวอร์พูลไม่มี พอไม่มีเนี่ยปัญหามันก็ตกไปเป็นหลักๆ ก็คือทั้งตัวของโคนาเต้เองรวมไปถึงตัวของเวอร์จิลฟันไดด้วย เพราะว่าลิเวอร์พูลเองก็ปล่อยตัวของจอเรลคอนซาไปสู่ไบเออร์เลเวอร์คูเซนเป็นที่เรียบร้อย กองหลัง ที่เป็นเซนเตอร์อาชีพจริงๆของลิเวอร์พูลก็เลยเหลืออยู่แค่สามคน นั่นก็คือโคนาเต้โจโกเมส แล้วก็ตัวของเวอร์จิลฟานไดในซีซั่นนี้เราอาจจะได้เห็นวาตาโรเอนโดนั้นลงมายืนบ้างเป็นบางครั้งบางคราวในเกม pre-season ให้กับลิเวอร์พูล ก็ไม่เพียงพออยู่แล้ว หลายๆคนก็เบนเป้านะครับ แม้กระทั่งสื่อต่างๆก็พูดถึงนั่นก็คือมาร์คเกฮีนั่นเอง ก่อนจะไปว่ากันต่อนะครับกับสถานการณ์ณปัจจุบันของลิเวอร์พูลผมขออนุญาตฝากพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับในเรื่องของการสนับสนุนช่องของผมได้ตาม คิว อาร์ Code ที่ขึ้นทางหน้าจอนี้ได้เลยนะครับขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับขอบคุณทุกกำลังใจด้วยขอบพระคุณมากๆนะครับ พูดถึงเอ่อจิโอวานนี่เรโอเน่และเอ่อเลโอนี่นะครับนักเตะดาวรุ่งเลยวัยสิบแปดปีเท่านั้นเองรูปร่างดีมากพูดถึงรูปร่างสรีระก่อนละกันมัดกล้ามเนื้อของเรโอนี่ผมว่าแข็งแกร่งจริงๆ แล้วรอวันเติบโตด้วย ผมว่าการมาของเลโอนี่อ่ะมีผลกับตัวเขาเองแล้วก็ลิเวอร์พูลด้วยมาในวันที่เวอร์จิลฟานไดยังคงอยู่ ผมเชื่อว่าเลโอนี่เองก็คงจะได้เรียนรู้อะไรมากมายกับตัวของเวอร์จิลฟานไดด้วยกัปตันทีมคนเก่งของลิเวอร์พูลไม่ว่าจะเป็นจังหวะการอ่านเกมการเข้าบอล คือถ้าให้เลโอนี่เนี่ยไป ไปเล่นอยู่ทีมอื่นก่อนแล้วกันไปหาประสบการณ์นู่นนั่นนี่ผมว่าแต่การที่เขาเล่นกับลิเวอร์พูลแล้วได้รับการ ชี้แนะแล้วกันได้รับการแนะแนวทางของเวอร์จิลฟานไดให้วิธีการมองเกมวิธีการดักคู่แข่งหรือการจะตัดเข้าบอลยังไงเทคนิคการเล่นใน premierleague อะไรต่างๆอ่ะผมว่าเวอร์จิลฟานไดน่าจะเป็น เป็น guideline ก็แล้วกันให้กับตัวของเลโอนี่ได้พัฒนาแบบก้าวกระโดดก็ได้ สิ่งหนึ่งที่ผมมองก็คือณปัจจุบันนี้สถานการณ์แนวรับของลิเวอร์พูลอย่างที่พูดไปเมื่อสักครู่มีอยู่สามคนนั่นก็คือโจโกเมสโคนาเต้รวมไปถึงเวอร์จิลฟานไดขอแวะที่โคนาเต้ก่อนก็แล้วกันโคนาเต้นะครับถ้าตามนี้สัญญาจะหมดในปีหน้าคือปี สองพันยี่สิบหก ที่กำลังจะมาถึงนั่นหมายความว่าจะเข้าสู่ มันจะไม่ต่างกับตัวของเอ่อจะไม่ต่างกับตัวของ เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ก่อนหน้านี้นั่นก็คือการจะย้ายทีมแบบสามารถเลือกได้เลยคือทีมต่างๆสามารถเลือกเข้าหาเขาได้เลยเพราะว่าสัญญาหมดลงแล้วน่าจะเป็นเป็นนักเตะแบบ free agent ทันที พอมาถึงณตอนนี้ผมว่าเดี๋ยวแม้กระทั่งกล่าวก่อนนะเนี่ยโคนาเต้เองบอกว่าอยากอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปแต่ ติดปัญหาอะไรนี่ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันอาจจะเป็นเรื่องของค่าเหนื่อยไหมหรือยังไงไหมอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันอย่าลืมนะครับว่าสัญญาเหลือแค่ปีเดียวเท่านั้นเองนักเตะไม่ว่าจะเป็นโคนาเต้เองสามารถที่จะเรียกค่าเหนื่อยได้ ในเรื่องของสัญญาใหม่ที่กำลังจะมาถึงแต่นั่นต้องอยู่ใน ในภาวะที่ลิเวอร์พูลเองก็สามารถที่จะให้ได้ด้วยเหมือนกันณปัจจุบันนะครับตัวของโคนาเต้เองรับค่าเหนื่อยกับลิเวอร์พูลอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ ผมว่าอาจจะขยับขึ้นไปไม่รู้เหมือนกันว่าในระดับไหนที่โคนาเต้ต้องการอืมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่สุดท้ายแล้วข้อตกลงหรืออะไรต่างๆอาจจะไม่ลงตัวก็ได้อันนั้นเป็นในเรื่องของสัญญาเรื่องของทั้งตัวของนักเตะเองกับลิเวอร์พูล ถ้าเกิดโคนาเต้จะย้ายในช่วงนี้ลิเวอร์พูลยังพอได้เม็ดเงินมาบ้างแต่ไม่ได้มากพอขนาดนั้นแต่ถ้าเกิดในปีหน้าลิเวอร์พูลก็จะปล่อยตัวของโคนาเต้ไปแบบไม่มีค่าตัวเหมือนกับในรายของเทรนต์ ก็ มันน่าเสียดายนะแต่แต่สุดท้ายอย่างน้อยๆเนี่ยมีโคนาเต้ไว้ใช้งานอีกหนึ่งฤดูกาล จะคุ้มค่าไหมอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าว่าลิเวอร์พูลนั้นมองในจุดนี้ยังไงหรือแม้กระทั่งคุยกับตัวนักเตะไว้มากน้อยแค่ไหนหรืออาจจะมีการเปลี่ยนใจกันเกิดขึ้นไหมสำหรับตัวของโคนาเต้ไม่มีใครรู้ครับ เอาเป็นว่าปัจจุบันเอาเป็นหลักๆกันละกันผมมองว่าวอร์จิลฟันไดแล้วก็เดี๋ยวโจโกเมสเนี่ยถ้าตามข่าวล่าสุดเนี่ยในวัน ไม่กี่วันเนี้ยโคนาเต้เองจะเอ่อตัวขอขอขอไปครับโจโกเมสเองจะกลับมาซ้อมกับลิเวอร์พูลได้ ก็ยังอุ่นใจได้บ้างยังมีตัวของโจโกเมสอยู่ให้เป็น backup หรือแม้กระทั่งเป็นผู้เล่นที่ลงไปทำหน้าที่ก่อนก็ได้แล้วรอเอ่อตัวของเลโอนี่ถ้าพร้อมเมื่อไหร่ก็คงได้เล่นเหมือนกันสำหรับตัวของเลโอนี่อีกหนึ่งคน ของลิเวอร์พูลที่มีข่าวตามติดตัวของเลโอนี่มาเหมือนกันนั่นก็คือมาร์คเกฮี มาร์คเกฮีสถานการณ์ไม่ต่างจากตัวของโคนาเต้นั่นก็คือเหลือสัญญาอยู่ปีเดียวกับตัวของคริสตัลพาเลซ พาเลซเองเนี่ยอยากได้ราคาพอสมควรเหมือนกันแต่ไม่ว่าทีมไหนๆก็ตามก็จะมองเหมือนกันว่าสัญญานักเตะนั้นเหลือแค่ปีเดียวครับ เหลือแค่ปีเดียวนั่นหมายความว่าปีหน้าซัมเมอร์หน้าสามารถเซ็นเขาได้โดยที่ไม่ต้องเสียค่าตัวใดๆเลยสามารถเอาค่าตัวเม็ดเม็ดเงินตรงนั้นเนี่ยไปโปะเป็นตัวของค่าเหนื่อยได้ด้วยซ้ำไป ผมว่าพอมาถึงณตรงนี้เนี่ยนักเตะเองหลายๆคนก็คงอยากได้เม็ดเงินเหมือนกัน คือจะไปเรียกหน้าเงินหรืออะไรอะผมว่ามันมันมันพูดถึงตรงนั้นไม่ได้สุดท้ายทุกคนทำทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรก็ตามผมรู้สึกว่าเม็ดเงินมันก็เป็นเป็นสิ่งตอบแทนอย่างหนึ่ง นักฟุตบอลผมว่า player ทุกคนก็เหมือนกัน มันเป็นคือจะเรียกว่าโอกาสมันก็ไม่ได้ไม่ได้เรียกเป็นการฉกฉวยหรืออะไรนะผมรู้สึกว่านักเตะเอ่อนักเตะทุกคนน่ะก็ทำหน้าที่อย่างมืออาชีพแหละแต่สุดท้ายอ่ะพอ พอพูดถึงเรื่องของเม็ดเงินก็แล้วกันผมว่ามันมันก็เป็นการเจรจาดังนั้นเนี่ยส่วนใหญ่นักเตะเนี่ยก็จึงจึงมีตัวแทนอยู่แล้วครับในเรื่องของการเจรจาเพราะว่าตัวแทนจะเป็นการพูดเองโดยที่นักเตะไม่ได้ไปคุณพูดคุยแต่เลือกที่จะอยู่ต่อหรือไม่อยู่ต่อแล้วก็เป็นคนตัดสินใจในขั้นตอนสุดท้ายในเรื่องของการเซ็นสัญญา ก็มีบริษัทมากมายครับในการทำหน้าที่เป็นตัวแทนถ้ามาร์เกฮีลิเวอร์พูลตัดสินใจซื้อมาในซีซั่นนี้ผมว่าช่วยได้เยอะเลย เราเห็นหลายเกมแล้วนะครับเกมรุกของลิเวอร์พูลไม่มีใคร ไม่มีใครสงสัยอะไรเลยตั้งแต่ได้เวียสมากลมกล่อมทีเดียวแล้วก็เล่นได้ดีเหมาะกับลิเวอร์พูลมากๆแต่พอสุดท้ายแล้วปัญหาของลิเวอร์พูลณปัจจุบันนี้อยู่ที่เกมรับจริงๆเลโอนี่มานั่นคืออนาคตครับแต่ถ้ามาร์คเกฮีเข้ามานี่คือตัวหลักของลิเวอร์พูลในอนาคตเลยยังไงก็เป็นมาร์คเกฮีครับเหนียวแน่นแข็งแกร่งอ่านเกมดีเข้าบอลทุกอย่างละเอียดไปหมดเลยผมว่าเหมาะสมกับลิเวอร์พูลจริงๆแต่จะมาในปีนี้หรือปีหน้าก็เท่านั้นเองแต่ผมเชียร์ให้มาปีนี้เหมือนกัน ในวันที่ลูกพี่ใหญ่อย่างเวอร์จิลฟานไดเองยังคงอยู่กับลิเวอร์พูลอ่ะผมว่าช่วยแบ่งเบาเขาได้เยอะเลยนะแล้วปีหนึ่งซีซั่นหนึ่งของลิเวอร์พูลมันเป็นซีซั่นที่ long term อยู่แล้วเกมมีหลายเกมไม่ว่าจะเป็น premierleague ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนลีกลีกคัพ เอฟ เอ คัพโอ้โหมีถ้วยเยอะแยะมากมายเราไม่นับนักเตะที่มีการบาดเจ็บนะครับ ถ้าวันใดวันหนึ่งลูกพี่ใหญ่อย่างเวอร์จิลฟันไดมีอาการบาดเจ็บขึ้นมามามีมาร์คเกฮีลงไปผสมกับโจโกเมสหรือกระทั่งตัวของเลโอนี่ที่อาจจะพัฒนาฝีเท้าขึ้นมาอยู่ในจุดที่สามารถเล่นให้กับลิเวอร์พูลได้ ผมว่ามันลงตัว ก็เลยมองไปว่าลิเวอร์พูลยังไงก็คงอยากจะคว้ามาร์คเกฮีมาในซีซั่นนี้แหละส่วนตัวของโคนาเต้เองอันนั้นเป็นว่ากันไปเลยคือจะอยู่ต่อแล้วรอหมดสัญญาไหมผมก็ไม่แน่ใจกับลิเวอร์พูลเหมือนกันแต่ถ้าได้มาร์คเกฮีมาโคนาเต้อาจจะต้องไปอาจจะได้เม็ดเงินมาไม่ได้มากพอสมควรแต่ได้ดีกว่าไม่ได้เหมือนกันสำหรับลิเวอร์พูลในเรื่องของค่าตัวของโคนาเต้ ก็ ถ้าพูดถึงตรงนี้ผมว่าลิเวอร์พูลเองก็เรียงลำดับดีเหมือนกันนะครับคือจัดการเกมรุกของตัวเองก่อนตรงกลางสนามเนี่ยไม่ไม่ได้มีใครห่วงอยู่แล้วครับกาเฟนแบกแม็กอลิสเตอร์สโบสไลมีเวสเพิ่มมาอีกแล้วก็มีเคอร์ติสโจนอยู่ด้วยผมว่าตรงกลางของลิเวอร์พูลครบเรียบร้อยแล้วแผงหลังนะครับทั้งฟูลแบ็กทั้งสองฝั่งผมว่าตอนนี้ได้เคอร์เคสมาเล่นซ้ายขวาเนี่ยมีแบดลี่กับฟิมปงเฮ้ยผมว่าลงตัวแล้วเหลืออยู่แค่เซนเตอร์นี่แหละถ้าได้เนี่ยตอนหลังจากเกมนี้ไปนะครับเออขอไปครับหลังจากตอนนี้ที่คว้าตัวของเลโอนี่มาแล้ว และการมาของมาร์คเกฮีเพิ่มเข้ามาอีก ลงตัวสุดๆสำหรับลิเวอร์พูลแล้วก็พร้อมกับซีซั่นใหม่ เหลือแค่นักเตะเราเนี่ยที่ว่ามานักเตะใหม่ๆที่เข้าสู่ทีมจะรวมกันยังไง และจะเล่นเข้ากันในเกมไหน ถ้าลิเวอร์พูลสตาร์ทได้ดีตั้งแต่เกมแรกไปจนถึงประมาณสักสิบเกมเหมือนกับซีซั่นที่ผ่านมาลิเวอร์พูลผมว่าไปไกลเหมือนกันอาจจะม้วนเดียวจบได้เหมือนกับในซีซั่นที่ผ่านมาก็ได้ อันนี้ต้องรอดูเหมือนกันว่าสล็อตนั้นจะหลอมรวมนักเตะใหม่ๆของลิเวอร์พูลให้เข้ามาโชว์ฟอร์มได้ดีมากน้อยแค่ไหน ปีนี้เป็นอีกปีหนึ่งของลิเวอร์พูลที่มีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นเยอะมากๆเหมือนกันนะครับ เยอะจริงๆ ตั้งแต่กองหลังไปจนถึงกองหน้า มีการทั้งย้ายเข้าแล้วก็ย้ายออกมากมายสตาร์หลายคนเข้าสู่ทีม และไม่แน่ใจเหมือนกันว่าลิเวอร์พูลจะหยุดอยู่แค่ในตำแหน่งกองหลังไหม ล่าสุดก็อย่างที่เราทราบกันไปนั่นก็คือในเรื่องของอิซัก อิซักเองค่อนข้างจะมีปัญหาหนักแน่นกับตัวของนิวคาสเซิลเหมือนกัน สุดท้ายแล้วก็คงอยู่ที่ลิเวอร์พูลกับนิวคาสเซิลจะตกลงกันยังไง หรือแม้กระทั่งนิวคาสเซิลเองจะหาทางออกกับปัญหาที่เกิดขึ้นณปัจจุบันปัจจุบันยังไงเหมือนกันกับตัวของสถานการณ์ของอิซักเอง ถ้าเกิดได้มาเกกีมาเสริมหลังไปแล้ว และได้สุดท้ายนะ ปิดซัมเมอร์นี้ตลาดซื้อขายรอบนี้โดยการคว้าอิซักเข้าสู่ทีม ลิเวอร์พูลโหดจริงๆนะครับ โหดแบบ คือคือไม่รู้จะพูดยังไงเลยเกมรุกของลิเวอร์พูลมันจะแบบ คือคือมันยากต่อกรด้วยจริงๆอ่ะคือขวามีซาร่าซ้ายมีกักโป แล้วก็ตรงกลางมีเวสเล่นร่วมกับอีซักอีกโอ้โห แล้วมีbackup ดีๆ หรือแม้กระทั่งมีตัวที่ลงไปแล้วเปลี่ยนเกมได้อย่างตัวของเอกิติเก้อีก โห แค่คิดก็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 อยากเห็นเกมที่ลิเวอร์พูลจะเจอกับอาร์เซนอลจะเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือแม้กระทั่งเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ตาม ผมว่ามันต้องเป็นเกมที่สนุกแน่ๆในซีซั่นนี้ ผมเชื่อว่าแฟนบอลปีนี้น่าจะมีความสุขแน่แล้วก็สนุกสนานไปกับเกมที่นักเตะหลายๆทีม ผมว่ายกระดับกันขึ้นมาแบบสุดๆเหมือนกัน หนึ่งในนั้นคือลิเวอร์พูลแล้วก็รอดูแล้วกันว่าจะปิดซัมเมอร์นี้ที่คนไหน นักเตะที่จะเข้าสู่ทีมล่าสุดอยากเห็นเป็นอีซักเหมือนกัน แล้วก็มาเกฮีสองจิ๊กซอว์สุดท้ายของลิเวอร์พูลหลังจากที่เลโอนี่ย้ายเข้าสู่ทีมแล้ว เดี๋ยวรอรอไปอัปเดตกันและกันสถานการณ์ต่างๆของลิเวอร์พูลนะครับว่าต่อไปจะเป็นใครอะไรยังไง เดี๋ยวเราคงได้พูดคุยกัน ก่อนจะจากลากันไปนะครับ ผมขออนุญาตฝากพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ ในเรื่องของการสนับสนุนช่องทางของผมได้ตาม คิว อาร์ Code ที่ขึ้นทางหน้าจอนี้ได้เลย ขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับ ขอบพระคุณทุกกำลังใจด้วย ขอบพระคุณมากๆนะครับ Enjoy ครับ